แพทย์เผยวิธีรักษาทักษิณหลังถูกหามส่งโรงพยาบาลต้องดูแลใกล้ชิด จากกรณีนายทักษิณชินวัตรป่วยมีอาการนอนไม่หลับแน่นหน้าอก วัดความดันโลหิตสูง ระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งได้รับตัวไว้ เพื่อทำการบำบัดรักษาเมื่อเวลา 00.20 น.ของวันที่ 23 สิงหาคม 2566ล่าสุดมีรายงานจากโรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยว่า ดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี พบว่ามีอาการป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วน ซึ่งทางแพทย์ของราชทัณฑ์ขาดผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ที่เพียงพอ จึงจำเป็นต้องส่งมารักษาตัวฉุกเฉินที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อช่วงประมาณ 1:00 นที่ผ่านมาพร้อมกันนี้การส่งตัวผู้ป่วยจากเรือนจำมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเรื่องที่ปกติที่ได้ทำมาตลอดโดยมี MOU ระหว่างราชทัณฑ์และตำรวจตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 63 เพราะโรงพยาบาลมีความเหมาะสมทั้งในด้านศักยภาพการแพทย์และมีเจ้าหน้าที่สนับสนุนราชทัณฑ์ในการเฝ้าระวังการรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้นำตัวนายทักษิณออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วยอาการป่วยเข้ามารักษาอาการที่โรงพยาบาลตำรวจเวลา 00.30 น.จากนั้นทางแพทย์ได้ทำการรับตัวและนำตัวไปพักที่ชั้น 14 หอผู้ป่วยพิเศษระดับสูงอาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษาโรงพยาบาลตำรวจซึ่งชั้นดังกล่าวมีอยู่แค่ 2 ปีก ปีกละ 1 ห้องสำหรับนายทักษิณอยู่พักห้องที่รอยัลสูทห้อง 1401 สำหรับการรักษาทักษิณชินวัตรแพทย์ศัลยกรรมระบบประสาทได้ให้ยาละลายลิ่มเลือดยาความดันยาคลายเครียดเนื่องจากผู้ป่วยมีโรคประจำตัวอยู่แล้วขณะนี้นายทักษิณอยู่ระหว่างการพักผ่อนโดยมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คอยดูแลอย่างใกล้ชิดจากการสอบถามพยาบาลที่เข้าเวรอยู่ว่าจะมีการแถลงอาการของนายทักษิณหรือไม่ระบุว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับคำสั่งจากแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจโดยเวลา 11.00 น.เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้เดินทางออกมาร่วมประชุมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อวางแผนมาตราดูแลความปลอดภัยของนายทักษิณส่วนรายละเอียดทางโรงพยาบาลตำรวจได้ทำเอกสารข่าวแจกให้กับสื่อมวลชนเพื่อให้การนำเสนอเป็นไปในทิศทางเดียวกัน